ครูไพบูลย์ให้ตุ๊กตาโดราเอมอน เพลงรมิดา ย้อนคลิปเคลียร์ความสัมพันธ์กระจ่าง วันที่ 14 มิถุนายน 2567 กลายเป็นภาพคู่ที่ทำเอาหลายคนฮือฮาไม่น้อย เมื่อครูไพบูลย์แสงเดือน ได้มอบตุ๊กตาโดราเอมอน ให้แก่เพลงรมิดา นักร้องสาวเสียงเพราะหน้าสวย ซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดของตนเอง แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีคนสงสัยในความสัมพันธ์ของสาวเพลงกับครูไพบูลย์ถึงขั้นคอมเมนต์ในทำนองว่า คนนี้อาจจะเป็นพันเมียคนต่อไปก็ได้ เป็นเหตุให้เจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงทันที ย้อนกลับไปเมื่อเมษายน 2567 เพลงรมิดา อัดคลิปโต้กลับคอมเมนต์ดังกล่าวว่า ตอนแรกหนูก็ไม่ได้จะมาพูดเรื่องนี้อีกนะคะ จนทุกวันนี้ก็ยังมีคอมเมนต์แบบนี้ออกมาไม่หยุด ตอนนี้หนูขอปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองบ้าง ตลอด 3 ปีที่ผ่านมา หนูโดนกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อยของบอสมาตลอด และยังโดนบูลลี่หน้าตาที่ไม่สวย ทำให้หนูรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่กล้าที่จะรับงาน หรือออกสื่อเลย เพราะเครียดเรื่องนี้มาโดยตลอด และ 3 ปีที่ผ่านมา หนูพิสูจน์แล้วว่าหนูไม่ได้เป็นเมียน้อยใคร ตอนนี้หนูโตและมีสติมากขึ้น สภาพจิตใจดีขึ้น เพราะหนูไปเสริมจมูก เสริมความมั่นใจให้ตัวเอง สำหรับเพลงรมิดา คือศิลปินในสังกัดจวดจ้าสตูดิโอ ของครูไพบูลย์แสงเดือน มีผลงาน cover ออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามมากมาย แถมยังเก่งและขยัน ถึงขั้นมีธุรกิจสบู่ลดสิวเป็นของตัวเองอีกด้วย